สนามกิจกรรม ไม่อยู่ ผมว่าคนนี้หรือเปล่าวะ น่าจะใช่คนนี้นะเว้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอะ
ชื่อลิน
อ๋อ
อ๋อ
จำไว้ไอ้น้อง
อ๋อ รู้ได้ไง
อะไรนะ
รู้ได้ไง
ไม่รู้ เขาเดา
เอ้า
มันก็เหมือนพิเศษอะ
อืม เหมือนยังไง
มานี่มานี่
หึ
กดยังไงวะ กดชี้เพศออก มันก็เหมือนพิเศษ
ทำไมคะ
ใจสั่งมา
นี่เขามีน้องหมาบนหัวด้วย
ไหน
เธอไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะน้องหมาไหนอะ
จริงเหรอเขาใส่อยู่น่ะ เธอไม่เห็นเหรอ ตัวเขาบักเปล่าวะ
ไม่รู้อะ อืมลองดู
โอ๊ย เห็นปะ
ไม่เห็น เนี่ยน้องหมาอย่างเงี้ยนะ
นี่น้องหมาบนหัวเขาเนี่ย มีน้องเดวิลข้างๆไหล่เขาด้วย
ไม่เห็นเขาไม่เห็นนะ
งงหงิด เติมมาเพื่ออะไร เติมมาแล้วเห็นคนเดียวเนี่ย
เติมแล้วอะไร
ไม่เขาเติมมาห้าร้อยเอง
รวยมาก
รวยมากเลยล่ะ ฮัลโหล จริงอยากได้หมัดไฟนะ แต่ตามไม่ถึงนะ
ๆทำไมอะมาภัยมาเท่าไหร่อะ
หนึ่ง
ไอ้เหี้ย ใช่หรอ เราได้ฟรีตัวนี้มีหมดโอเค
Channel switch.
เอารหัสกันเหรอ
Sound resumed.
เอ้ยพลเพื่อนเลิฟทำอะไรอะ
ว่าไงเพื่อน ไปอย่ารับเพื่อนอัดคลิปอยู่
เธอไม่เห็นจริงเหรอ
ใช่หรอ
เออ
มีหมัดไฟป่ะขอยืมหน่อยดิ
มันส่งคลิปไม่ได้เพื่อน
กินไม่ได้หรอ
ใช่มันมันไฟคลิปไม่ได้แล้ว
โอเคโอเคโอเคเพื่อนเลิฟ
Sound muted.
เกือบแล้วไอ้สัตว์ โอนชื่อ
ไม่เห็นจริงเหรอคะ
ไม่เห็นเขาไม่เห็น
ห้องไม่เป็นไรงั้น
ไม่เว้ยที่ผมไม่อยากเติมอ่ะเข้าใจปะ เชี่ยเติมสามสี่เซิร์ฟเลยนะเว้ยเชี่ยหลายบาทเลยนะเว้ย
ต่อยไหม
มา
เธอต่อยเก่ง เธอต่อยไหนดี ภาษาขาไหนดี
เอาไอดี Steam มาเลย ทำไมอ่ะ
<laughs> โอ๊ย เธอหน่วงไหมเขาปะ
ทำไมอ่ะเธอฟังรูมเหรอ
เขาหน่วงนะ อืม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 ล่าสุดเล่นเพลงแหละ โอ้ยโหกระเด็น
ไปถ้าอย่างอื่นยืมได้ไม่เอาเอาไปทำไมอ่ะ เขาอยากได้ เขาอยากได้บัตรไฟผมจะโชว์เขาไง
นี่
โชว์ก็พอ
สู้ตอนนั้นไม่ อืม
เออคือแอคเฉยๆอะ ลีน
หืม
ลีน ลีนลีน
เธออย่าพูดดิ
ลีน ลีนหืม หืม ลีน
อย่าบัดเอ็นใส่เขาดิ เอ้ยอย่ามา
เขาดูมึงอย่าออกแนวแบบโรคจิตได้ป่าวะ เธออย่าร้องอย่างนั้นได้ปะเขาขอแหละ
เขาร้องอะไรวะ เขาทำอะไรอ่ะ
อย่าทำเสียงอย่างนั้นได้ไหม
อืม <coughs> โอเคเดี๋ยวเขาปรับลงเขาไหม อืมโอเคค่ะผมจะไม่ทำเสียงแบบนั้นนะครับ เป็นไงเดี๋ยวเขาดูแปลกขึ้นปะ อ้าว ล่าสุดอิซาเบลใส่ โอ้ย
มันจะดูแปลกๆอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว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 มามาต่อยกัน
หึ
เธอไหวหรือเปล่า
อ้าว เอาต่อยังเนี่ยขอต่อยก่อน
มาดิ ไหนไม่เห็นหมาเลย เธอลองใส่ใหม่ดิ เฮ้ย ลีนลีนลีน ไว้เขาตายนะเขาบอกเลยเอาดิ เอาดิ เอาดิ มาดิ จริงจังทำเป็นจริงจัง
โหเธอ
มาดิ
มาอ่ะอ่ะล่าสุดเตะแหละ
ว้าวว้าวว้าว มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มามามา มา มาดิ แพ้นะ เฮ้ย ว่าไงครับเพื่อนเลิฟ
เขาเรียกอะไรอ่ะดึงมาดิมึงมาต่อยนี่ดิสนุกสนุก
เฮ้ย
มึงพิมพ์เฟซพิมพ์เฟซถามเขาดิ
อะไรนะเดี๋ยวไปหาเขาไงเนี่ยเดี๋ยวไปหา
มึงพิมพ์เฟซหาเขาดิเรียกอะไร
ไม่มี ไม่มีเพื่อน
ไม่มีไม่มีเฟซ
เออ เดี๋ยวไปหา <laughs> ทำไมพี่ปาล์มต้องด่าผมวะผมไม่เข้าใจอ่ะหรือไม่เข้าใจเลยอ่ะ หรือไม่เข้าใจเลยอ่ะ หรือไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ถ้ามาว่า
แป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็น
หรือไม่เข้าใจเลยอ่ะ ทำไมต้องด่ากันด้วยอ่ะ
ความที่แบบ
มาเร็วเธอเพื่อนเขารออยู่นี่
เธอไปไหนมา ฮะ
เพื่อนเขาอยู่นี่เพื่อนเขาเป็นนายกเมืองนี้
ใช่เหรอ
ใช่ สนามกิจกรรมโอเคปะ ไอ้เหี้ยพวกมัน
เธอแป๊บนึงเขาขอ
เชี่ยมัน ว่าไงนะ
ขอรีแป๊บนึงเดี๋ยวมา
รีได้ไหม ถ้าไม่รีได้ไหม
ว่า
ฮะ
ว่าไงครับ
ไม่รีได้เปล่า
ไม่ฟัง
แม่
ไม่เรียนเลยนะ
บอกว่าไม่ให้รีได้ไหมเธอเขารีตอมอไม่ให้รีได้ไหม
อ๋อ อย่าเรียกผมว่า Bun Reuang นะขอร้อง เอาวะเอาวะ ผมไม่ได้แอดผมแอดตรงไหน ผมแค่ถามว่าใช่คนนี้หรือเปล่า เฮ้ยทำไมพวกมันต่อยโหดจังวะ เฮ้ย ไอ้โทนี่
ว่าไง
มันโหดจังวะ มันต่อยมึงไม่เอาทรงเลยอะ
เออ ไอ้แรมกวนตีน ที่แรมกวนตีนดูดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันต้องไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยแวนเหรอ ไม่พูดอ่ะ
ไม่พูด
คอไลน์กับคนอื่นอยู่เหรอ นี่ ชอบพี่ปาล์มว่ะไอ้เหี้ยสุดตีนจริงว่ะ มึงล้มแชมป์ดิโทนี่กูอยากเห็นว่ะเพื่อน
ได้ครับเพื่อน
ได้
พี่ต่อต่อแล้วแป๊บนึงนะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่ข้างต่อย
ไม่เขาต่อยกันไกลจังวะ
อะไรนะ
เขาต่อยกันไกลจังวะเนี่ย
ใช่หรอ มันไปต่อยที่ไหนวะ ไหนอะเธอเขาไม่เห็นเลย
เดี๋ยวลองใส่ไหม เห็นไหม
เฮ้ย โคตรเท่เลยงือ
น่ารัก
ใช่หรอไหนอีกตัวหนึ่งอะ
เอ๊ะอีกตัวอยู่หน้าเขาเนี่ย
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่าเขาไม่ใช่หมานะ
ไม่บอกว่าเธอเป็นหมาซะหน่อย
<laughs> พี่ปาล์มจะดิสทำไมวะคนดูไม่เข้าใจอะผมไม่เข้าใจจริงๆนะเว้ยแกอยู่ในช่องเนี่ยแหละ หึจะดิสทำไมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นอนเดวิล
อะไรนะอะไรนะ
นอนเดวิล
นอนเดวิล
ใช่ มีนอนแองเจิลด้วย
ไหนดิโอ้ยนอนเอ็นเจอ
อืม <laughs>
มาดิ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 สักรอบมึงเธอไปนอนหรือยังไม่ไหวไหวหรือเปล่าไหวไหมจ๊ะ
ไม่นะ
ไหวไหมจ๊ะไหวหรือเปล่าวะไหวหรือเปล่าลีน
อืม ไหว ไหวไหวไหว
แน่ใจเหรอ
กี่โมงแล้ววะ
เดี๋ยวเขาก็จะไปนอนแล้วหกโมงเนี่ย
อ๋อจะหกโมงแล้ว <laughs> โอเคหกโมงปะให้ต่อยก่อน
ไปนอนก่อนไหม ไม่ไปนอนก่อน
ต่อยอีกนิดนึง
มาดิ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 สักรอบมึงเธอไปนอนหรือยังไม่ไหวไหวหรือเปล่าไหวไหมจ๊ะ
ไม่นะ
ไหวไหมจ๊ะไหวหรือเปล่าวะไหวหรือเปล่าลีน
อืม ไหว ไหวไหวไหว
แน่ใจเหรอ
กี่โมงแล้ววะ
เดี๋ยวเขาก็จะไปนอนแล้วหกโมงเนี่ย
อ๋อจะหกโมงแล้ว <laughs> โอเคหกโมงปะให้ต่อยก่อน
ไปนอนก่อนไหม ไม่ไปนอนก่อน
ต่อยอีกนิดนึง เธอกระโดด เธอ เธอ เธอ
ว่าไงอะ
เอ้านึกว่าแคสไปแล้ว
มาเลย
อ่ะ ไปอ่ะ
เนี่ย เนี่ยโดนแล้วเนี่ยเธอ เธอไม่หัดหมัดเล็งบ้างอ่ะ เธอไม่เล็งบ้างเหรอ หืม
ก็ เล็งอยู่นะ
หืมหืมมาดิ มาดิ มาดิ
<laughs> ก็เขายังต่อยไม่เก่งนี่นะ
เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆมันก็เก่ง
จริงอ่ะเปล่า
ให้เขาสอนนะเปล่า
เธอสอนเขาได้เหรอ
ให้เขาสอนไหม
เธอไม่วิ่งเหรอ
ให้เขาสอนเปล่า
สอนดิ
จะเอาแบบคล่องๆเลยปะ
เอาแบบที่ซัดหน้าเธอแล้วหงายได้อ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
เอาแบบคล่องๆเลยไหม
สอนมาสิแบบไหนอ่ะ
มันต้องจับมือสอนนะรู้เปล่า
ใช่เหรอ
ใช่ ก็บาสบอกนี่ไงมันต้องจับมือสอน อะไร
No
ว่าไงครับเพื่อน
เรื่องมึงมาเดินมาคุยกับคนข้างหน้ากูหน่อยดิ
อ๋อ
ใครนะ
<laughs>
มึงเดินมาคุยกับคนข้างหน้ากูหน่อยดิ
เขาคือใครอ่ะ
เห็นกูป่ะแล้วมึงถามผู้หญิงดิชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
คะ
อ๋อไอ้เหี้ยดีละไม่มีอะไรนั่น
ชื่ออะไรครับ
เราเหรอ
ใช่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 
ชื่อมิลิน
มิลินอ๋อโอเคครับไม่กดแล้วครับ มา สรุปเป็นไง เธอ
อ้าว
สรุปเป็นไงอยากเก่งเปล่า
ก็เธอจะสอนเขายังไงอ่ะ แล้วมันจะจับมือสอนยังไง อะไรของเธอน่ะ
อะไรนะ
เธอจะจับมือสอนยังไง
เธออะไรนะ
ก็เธอบอกว่าเธอจะสอนว่ามันต้องจับมือสอนแล้วมันจะจับมือสอนยังไงก่อน คืออะไร
โทษทีเขารวนๆน่ะ เริ่มง่วงแล้ว
เธอทำเขามึนไปด้วยนะเนี่ยเธอรู้ปะเธอกำลังรังแกคนที่แบบว่า
จะให้เขาจับมือสอนไหม
คนที่กำลังง่วงๆแล้วมันเอิน ฮะ ไม่เธอก็สอนปกติดี ก็สอนปกติไปก่อน
อะไรนะ
เธอก็สอนแบบปกติ
ก็บอกว่าอยากเร็วไหมล่ะ
มันมันก็ พูดจริงๆคือคนมันก็ต้องอยากต่อยไปเร็วปะวะ
ใช่หรอ เธอเคยฟังเพลงนี้
เฮ้ยอะไร
ของพี่ฮอตอะ
ฮะ
โลมาดิส่งโลมาดิส่งโลมาดิ
โลวัดดี
เออ
อืม
เออ
เพลง
อะไรนะ
เพลงอะไรเนี่ย มีด้วยเหรอ
เอ้า มี
ใช่เหรอ เกิดมาไม่เคยได้ยินอืมไม่เคยได้ยิน
เพลงอะไรวะส่งโลมาดิส่งโลมาดิคือเพลงเหี้ยอะไรวะ มีด้วยวะมีดินะคนดูนะ อ๋อแชร์โลมาดิแชร์โลมาดิ ใช่เพลงนี้เขาร้องผิด
ใช่เหรอ ชื่อเพลงอะไรอ่ะแชร์ลงมาดีเหรอ โว้ โว้โว้ อืม เธออยากต่อยอีกแล้วเธอต่อยกัน นะเดี๋ยวต่อยเธอสอนเขาต่อยหน่อยนะ นะคะ เธอครับ เธออีสอบอใส่เขาอีกแล้วนะ
ว่าไงครับเขากำลังหาเพลงให้เธออยู่นี่ไง
คือคือเขาง่วงแต่เขาก็อยากต่อย
พี่ปาล์มนี่ตัวโรคจิตเลยอะไอ้เหี้ยนั่งพิมพ์อยู่เนี่ย อะไรนะ บาสจะพังงาดแล้วนะ
อืม
บาสจะพังงาดแล้วนะ
อะไรคือบาตะพังงาน มามาต่อยอีกมาต่อยอีกรอบเขาไม่ไหวแล้ว
โอเค
อ่าเขาต่อยไม่ได้เลยอะ
เออ ไม่ไหวก็ไปนอนซะเข้าใจปะ
ฮัลโหลคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ ฮัลโหลคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อลีนค่ะ
เออเป็นแฟนกันนะครับ
ไม่ใช่ครับตอนนี้ไม่ใช่ครับเออคุณเลยนะคุณคิว
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับน้องคิว
อุ้ย เธอ
อุ๊ยเรียกเธอแล้วแล้วว่าดูดีนี่นี่รู้จักกันนานยังครับ
อะไรนะคะ
รู้จักกันนานยังครับ
ไม่นานครับ
ใช่หรอ แต่
ใช่ครับ
แต่คนนี้ใส่ดีจริงครับ
ใจเย็นน้องคิว
อ่ะ
ใจเย็นน้องคิว
แล้วคิวอะไรใครชื่อคิว
อะไรพี่ชื่อบาส
สวัสดีครับพี่บาส
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อลีน
ไม่อะข้างนอกอะ
ไอ อะไร ชื่อไอ ลีน
ไออะไร อ๋อชื่อไอรีนแล้วข้างนอกชื่ออะไรอะพี่รู้ปะ
ก็ลีนไอลีนไง
อ๋อข้างนอกชื่อไอรีน อ๋อแล้วมีเฟซยัง
อะไร ยังไม่มีครับ
<laughs> อ๋อไม่มีเหรอ
มาเร็ว
อืม ต่ออีกรอบได้ปะ
ได้ ไม่ไหวไหวไหม
โอ้ย
ไม่ไหวไปนอนไหมเธอ
เอออยากต่อยอ่ะ
เหี้ยแหวนนี่เด็กเขี้ยง
เธอเขาจะบอกความลับอะไรให้
ว่าเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่เธอ
ใช่เหรอ
โอ้ย ทำ
เขาเป็นผู้ชายเขาก็รักนะ
<laughs> เธอจริงๆแล้วเขาอะ มีพี่ชาย ที่เป็นญาติห่าง
หืม
ๆเขามีพี่ชายที่เป็นญาติห่างๆอะ ต่อยเก่งมากเลย
ไอสัตว์กูคิดว่าผู้ชายจริงๆไอ้เหี้ย
เธอบอกใส่เขาอีกแล้วอะ
ใครอะ ชื่ออะไรอะ
พี่ชายเขาเหรอ
ใช่
จริงๆเขามาเนี่ยเขามาอยู่กับครอบครัวเว้ย มันจะมีพี่ชาย มีพี่สะใภ้ มีลูก เอ้ย มีลูกอะมีหลาน แล้วก็ลูกของหลาน ส่วนเขาเป็นสมาชิกใหม่ของบ้าน เป็นไง
ใช่หรอ
ใช่ แต่เขารู้สึกว่าพี่สะใภ้ไม่ค่อยคุยกับเขาเท่าไหร่เลย เขางงมากเลย
ทำไมอ่ะ
แบบว่าเวลาไปทักพี่สะใภ้ใช่ปะ พี่สะใภ้ก็ชอบแบบว่าอิสาเบาใส่ เหมือนเธออะ
เธอไปยุ่งกับไอ้นี่มากเกินไปหรือเปล่า
แล้วเขา เขา เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาเลยรู้สึกเหมือนว่าเธอไม่ค่อยพอใจเขาอะ
ใครนะ ใครไม่ค่อยพอใจ
เธอไงเธอชอบเบาใส่เขาอะ
เธออย่าคิดเยอะดิ
ใช่เหรอ
ใช่จะคิดเยอะทำไม
นะเพราะเขาไม่ได้เข้ามาที่เนี่ยประมาณหลายวันละ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เธอจะไปคิดมากเรื่องเลยทำไมวะ ไม่ทักเธอก็ไม่ต้องไปทักเขาสิ
เขาไม่ไม่ไงก็แบบว่าเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่กับพี่ชายนะเว้ยแบบนานๆทีจะมาแวะมาหาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เออแล้วเนี่ยก็ไปอยู่กับพวกหลานๆเว้ย แล้วทีเนี้ย คือหลานมันมันก็บอกว่าเออนะ เนี้ยมามีมาด้วยนะไอเราก็จะแบบด้วยความที่ว่าเราไม่ค่อยได้คุยกับพี่สะใภ้ใช่ไหม
อืม
เราก็แบบว่าเอออยากไปทักทายอะไรเงี้ยพอดีเราเดินเข้ามาแบบสวัสดีค่ะพี่สะใภ้แล้วเขาก็แบบว่าสวัสดีค่ะ แล้วพอเราถามอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเขาก็อีสาเบาใส่ก็คือหายไปเลยคือแบบ เอี่ยงวะ เขาจะอารมณ์ไหมเธอคือมันเอี่ยงวะคือแบบสรุปคือเขาเป็นอะไร
อะไรนะ อะไรนะเอาใหม่ดิ
คือมันเอี่ยงวะไง
อะไรนะ
ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าไม่ชอบเวลาเขาโดนเบาว่าเธอเขาจะอารมณ์ปะ
เข้าใจ
อืมแล้วเธอก็วันน่ะเธอเบาเขาบ่อยมากเลยนะเธอเป็นอะไรเนี่ย
ก็เขาบอกว่า <laughs> เขาไม่รู้เขาจะทำตัวยังไงไงเธอเธอเข้าใจเขาใช่อ่าเปล่า อืม
ใช่หรอ
ใช่
อันนั้นมันไอ้เต้าบุญเรืองไม่ใช่เหรอที่พูดอะ
อะไรนะ เขาเขินไงเอาตรงๆปะ
<laughs>
เธอเธอแรงเกินอ่ะ
ง่วง
เธอไว
เขาแรงอ่ะ
ใช่
ใช่หรอ
ใช่
จริงอ่ะ
จริง
อืม
สรุปเธอคนบ้านไหน
อืม
สรุปเธอคนบ้านไหน
เขาเป็นคนทุกบ้านแหละเธอ เขาไม่อยู่ไหนเขาก็เป็นคน
ไม่แล้วสรุปเธอบ้านไหน
อะไรคือบ้านใด
เธอเป็นคนบ้านไหน
บ้านใดก็ทุกบ้านไง ก็บอกอยู่ว่าไปบ้านใดก็เป็นคนนั่นแหละ
สรุปว่าเธอเป็นคนบ้านไหน
ก็บอกอยู่ว่าเป็นคนทุกบ้าน
ไม่บ้านเธออยู่ไหน บ้านเธออยู่ไหน
ไม่บอก
หยอกเล่น
แม่บอกกับอย่ามาหลอกถาม
มา
ไม่ไหวแล้ว
ไปนอนไป
ต่อยไม่ไหวแล้ว ไปนอนแล้ว
เครียดเรื่องมึงอย่าลุกเกินดิวะ ไม่ใช่ตัวมึงเว้ยจำไว้
เธอจะไปหกโมงใช่เปล่า
ใช่
จะอยู่ต่อเล่นกับเพื่อนใช่เปล่า
ก็อยู่เนี่ยอยู่เฉยๆอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
งั้นเขาไปนอนแล้วนะ
ได้เลย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายครับฝันดีนะ
ฝันดีเช่นกันครับ
ครับ
ครับผม
บ๊ายบายไอ้เต้าบาส
บายบายไอ้เต้าลีน
<laughs>
ขำอะไรวะเธอมันมีอะไรให้มันน่าขำวะ
ไม่รู้ไปแล้วแหละ
พี่ พี่ปามนี่โคตรโรคจิตเลยนะเว้ย